โดยข่าวแรกในวันนี้นะครับเราจะไปเริ่มต้นกับภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับได้เยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ต้องขังในพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนำคณะเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 เมษายน 2567 นะครับโดยได้นำคณะลงพื้นที่บริเวณเรือนจำกลางปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจผู้ต้องขังพร้อมรับฟังรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานตลอดที่ผ่านมาเพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้ต้องขังในเรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีโดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยผู้บัญชาการเรือนจำกลางปัตตานีนายกเทศมนตรีนครยะลาผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีและหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับได้กล่าวระหว่างพบปะกับผู้ต้องขังว่าอยากมาเยี่ยมและมาพูดเรื่องสิทธิ์ของผู้ต้องขังซึ่งทางราชทัณฑ์นะครับต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับทุกคนอย่างน้อยที่สุดนะครับต้องจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับคนที่เรียนจบแล้วก็ยังสั่งให้กรมราชทัณฑ์ช่วยพัฒนาศักยภาพเรื่องอาชีพความรู้เรื่องศาสนานะครับซึ่งจะให้กรมราชทัณฑ์มาช่วยดูแลในเรื่องดังกล่าวพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจผู้ต้องขังและให้โอกาสผู้ต้องขังได้เปลี่ยนแปลงตนเองในทางที่ดีขึ้นต่อไปครับ